สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาภาษาไทยบายครูเจน วันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพบกับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ครูปล่อยคลิปแรกไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้รับกระแสตอบรับ เป็นอย่างดีนะครับวันนี้จึงเป็นที่มาของคลิปที่2ในการสอนภาษาไทยในครั้งนี้วันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไร อย่าพลาดนะครับเด็กๆตามไปดูเลย เอาละแทนไปเลยวันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของ กลอนสุภาพนะครับกลอนสุภาพมีชื่อเรียกมากมายหลายอย่างนะครับเด็กๆคุ้นหูกันไหมกลอนสุภาพ กลอน8คุ้นไหมครับ กลอน8หรือกลอนสุภาพนะครับเป็น บทประพันธ์ชนิดเดียวกันเลยนะ กลอนตลาดนะกลอนตลาดคือพบเห็นได้ทั่วไปนี่ก็สามารถเรียกกลอนสุภาพได้ว่ากลอนตลาดก็ได้นะ กลอนสุภาพเนี่ยได้รับความนิยมตั้งแต่สมัยอยุธยาเรื่อยมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์นะครับในช่วงของรัชกาลที่2นะครับ ในช่วงรัชกาลที่2เนี่ย พระองค์ท่านทรงโปรดเกล้าให้ มีการแข่งขันการด้นกลอนสดแต่งคำประพันธ์ชนิดต่างๆนะครับยุคนี้ถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูและก็เป็นที่นิยมอย่างยิ่งในเรื่องของการแต่งกลอนสุภาพก็ว่าได้ นะครับเด็กๆอาจจะคุ้นหูเกี่ยวกับเรื่องของบทประพันธ์ต่างๆที่พบเห็นในวรรณคดีเรื่องต่างๆ ขุนช้างขุนแผนก็ใช้กลอนสุภาพแต่จะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือกลอนเสภานั่นเองนะครับเพราะว่าแต่งเป็นกลอนสุภาพแล้วใช้ลักษณะของการขับเสภาในการเล่าเรื่อง นะหรือ กลอนดอกสร้อยขึ้นต้นด้วยเอ๋ยลงท้ายด้วยเอ๋ยอันนี้เรียกว่ากลอนดอกสร้อยแต่ก็เป็นฉันทลักษณ์เดียวกันกับกลอนสุภาพนะครับ เพลงยาวนะครับเพลงยาวหรือ เขาเรียกว่า บทเกี้ยวพาราสีจีบสาวนะ ในอดีตเนี่ยเขาบอกว่า บ้านไหนก็ตามที่มีลูกสาวเขาจะไม่นิยมให้ลูกเนี่ยเรียนหนังสือเพราะ เขากลัวว่าถ้าลูกอ่านออกเขียนได้แล้วเนี่ยลูกจะโต้ตอบเพลงยาวกับผู้ชายซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรในอดีตอย่างยิ่ง ต่างกับปัจจุบันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่า เรามีเทคโนโลยีที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นคนในอดีตก็ไม่ผิดที่จะคิดแบบนั้นและคนในปัจจุบันก็ไม่ผิดที่จะติดต่อสื่อสารกันอย่างรวดเร็วเพราะว่าการติดต่อสื่อสารกันสมัยนี้ยิ่งเรารวดเร็วได้เท่าไหร่ก็สามารถประหยัดเวลาได้เท่านั้นเนาะรวมไปถึง เป็นความก้าวไกลของเทคโนโลยีนะ ต่อไปเราไปดูในเรื่องของฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพหรือว่ากลอน8นะครับ ในที่นี้เด็กๆอาจจะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด8วรรคนะ8วรรคนี้ไม่ใช่1บทนะครับไม่ใช่1บทนะอย่าเข้าใจผิดนะครับ1บทมีอยู่ทั้งหมดแค่4วรรคเท่านั้นประกอบไปด้วยวรรคสดับวรรครับวรรครองวรรคส่ง นะท่องจำไว้เลยสดับรับรองส่งนี่คือ วรรคของ กลอนสุภาพ1วรรคจะประกอบไปด้วย8คำกลอนทั้งนี้ทั้งนั้นอนุโลมให้ตั้งแต่7ถึง9คำกลอนก็ยังถือว่าเป็นกลอนสุภาพอยู่เราไปดูการส่งสัมผัสของแต่ละวรรคกันนะคำสุดท้ายของวรรคสดับนิยมสัมผัส ไปคำที่3ของวรรครับ คำสุดท้ายของวรรครับ สัมผัส คำสุดท้ายของวรรครอง และคำสุดท้ายของวรรครองส่งสัมผัสไป ยังคำที่3ของวรรคส่ง เด็กๆจะเห็นว่าคำสุดท้ายของวรรคส่งสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรครับ อันนี้คือสัมผัสระหว่างบท เป็นตัวเชื่อมบทนะครับเพื่อที่จะส่งไปบทต่อไปถ้าเด็กๆแต่ง3บท4บทเด็กๆก็ต้องมี เขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทคือคำสุดท้ายวรรคส่งกับวรรครับนั่นเอง ทีนี้เราไปดูเสียงท้ายวรรคของกลอนกันที่นิยมนะครับที่นิยมกัน วรรคสดับนิยมใช้เสียงวรรณยุกต์ทุกเสียงเสียงอะไรก็ได้สามัญเอกโทตรีจัตวาใช้ได้หมดเลยนะวรรครับนิยมใช้เสียงวรรณยุกต์เอกโทและจัตวาวรรครองนิยมใช้เสียงวรรณยุกต์สามัญและเสียงตรีวรรคส่งนิยมใช้เสียงวรรณยุกต์เสียงสามัญและเสียงตรีแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นถามว่าถ้าเด็กๆไม่ส่งเสียงสัมผัสตามนี้ได้ไหมส่งเสียงท้ายวรรคตามนี้ไม่ทำได้ไหม ได้ไม่ถือว่าผิด นะครับไม่ถือว่าผิด แต่ถ้าทำได้ล่ะ ถ้าทำได้จะถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่าบทกลอนที่เราแต่งจะมีความไพเราะมากยิ่งขึ้น ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกลอนสุภาพที่ครูยกมาเด็กๆสามารถท่องจำได้เลยนะครับเพราะว่าในบทกลอนนี้ ประกอบไปด้วยฉันทลักษณ์ต่างๆมากมายของกลอนสุภาพนะเราไปดูกันเลย กลอนสุภาพพึงจำมีกำหนด กลอนหนึ่งบท4วรรคกลองอักษร วรรคละ8พยางค์นับศัพท์สุนทร อาจยิ่งหย่อน7หรือ9เข้าหลักการ5แห่งคำคล้องจองต้องสัมผัส สลับจัดรับรองส่งประสงค์สมาน เสียงสูงต่ำต้องเรียงเยี่ยงโบราณ เป็นกลอนการครบครันฉันนี้เอ่ยฉันในที่นี้คือฉันทลักษณ์นะครับเด็กๆสามารถท่องจำบทประพันธ์นี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจากลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องทิ้งท้ายไว้แบบนี้เลยเนาะ คลิปหน้าครูจะมาพูดถึงเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย